ครับ ไข่เจียว รอบที่สองนะครับ รอบแรกหมดไปแล้วหนึ่งจาน เราขายไม่แพงนะครับ เขาขายไข่เจียวปูจานละ4,000แต่เราขายไข่เจียว ตัว อ่อนผึ้งหลวง นะครับ จานละ5,500นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
ทำไมมันถึงแพงอ่ะ
รอสักครู่
ผมบอกว่า
3-4 ปีมันจะได้ครั้งหนึ่งนะครับ มันไม่ได้หาได้ง่ายๆ ดู นี่ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ นี่เลย ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลงกระทะนะครับ อันนี้เราแค่คนๆพอ เดี๋ยวมันจะแตก นะครับ
เราใส่พริกเข้าไปด้วย
ใส่พริกด้วยนะครับ อันนี้จานที่สองนะครับ
เออแต่จานแรกอร่อย อันนี้จานที่สองใส่พริกไปด้วยโอเค
ครับ ไข่เจียวมันจะฟู นี่นะครับ เราก็จะเอาไข่นะครับ ใส่ลงไป นะครับ แบบนี้นะครับ ไข่เจียว ตัวอ่อนผึ้งหลวงนะครับ ลดไฟลงหน่อย
แล้วตัวอ่อนผึ้งหลวงไปเอามาจากไหนเนี่ย
ก็มันไปกวนที่บ้านเรานะครับ เราก็เลยจัดการซะ
โอเค แสดงว่า มันก็มีกินแค่ ปีนี้ปีเดียว
เดี๋ยวแล้ว
ใช่ไหม
ปี2 ปี3 ปีไม่ได้หากินง่ายๆนะครับ
อืม
หากินยาก
แล้วจานนี้จะขายเท่าไหร่ล่ะครับ
จานนี้เอาไป เขาผัดไอ้ไข่เจียวปูเขาขาย4,000จานนี้เราขาย4,500พอ
โอ้โหโอเค ใช่เพราะมันปีเดียวกินครั้งหนึ่ง
เป็นปีมันจะได้แต่กุ้งมันมีไอ้ปูมันมีได้กินทั้งปี
อืม
แต่ตัวอ่อนผึ้งเนี่ยมันโอ้โหปี2 ปี3 ปีนู่นถึงจะได้กินทีนึง เราไม่ได้ทำร้าย ธรรมชาตินะครับ แต่เขามารบกวนเราเราก็ต้องจัดการเอามาลงกระทะ เดี๋ยวเราจะโย
ไม่ใช้ตะหลิวด้วยเหรอ
นไข่ให้ดูนะครับ
อ๋อ
นี
โอ้โหเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
่ โยนไข่ให้ดู ยังไงเหลืองสวยงามอลังฉาก
โอ้ยสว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 ย
สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ตัวอ่อนผึ้งหลวงนะครับ กับไข่เจียวใส่พริก
อืม
สดนิดหน่อย รอสักครู่ กดติดตาม
เอ้ยสวยสวย แต่กินได้แน่นะ
กินได้สิครับจานละ 4,500ถ้ากินไม่ได้ก็ยาหัวคนทอดไป
อร่อย โอเค
นะเริ่มร่อนแล้วเนี่ยเริ่มร่อนแล้วเนี่ยนะ
โอ้เชฟ
เริ่มร่อนแล้วเนี่ยมา
โอเค สวยงามสวยงาม เมื่อกี้เราได้ทำจานแรกไปแล้วนะอร่อย
จานแรกไปแล้วอร่อย
เพราะว่ามันมีน้ำหวานจาก น้ำผึ้ง
เนี่ยขอบเนี่ยเป็นน้ำหวานเนี่ยมันเป็นกับน้ำหวาน
อันนี้เราใส่แค่พริกแล้วก็อะไรนะ
ระวังโทรศัพท์นะครับเราจะกลับไข่นะครับ
โอ้โหมืออาชีพนะเนี่ย
อีคล้ายๆไข่เจียวหอยนางรมเลย
สำเร็จแล้วตอนนี้
ถ้าจะกินนะก็ต้องจองเป็นปีนะครับ
จะเป็นปีต้องจะเป็นปีนะครับ ไม่ได้หากินง่ายๆต้องจะเป็นปีประทานโทษ
เพราะผึ้งหลวงเนี่ยมันเป็นผึ้งป่า แต่ตอนเนี้ย
ถ้าอยากกินตอนนี้จานละ5,000ก็ยังไม่มีเลย
พี่หนุ่ย ขายพี่คำคม
สวยงามไหม
สวยสวยสวย อาจจะมีรสเผ็ด รสหวานน้ำผึ้งแล้วก็รส เค็มจากน้ำปลานิดหน่อยใช่ไหม
ได้
แล้วก็รสไข่ที่
ใช้แค่ตาหลิวด้วยอ่ะ
ไอจานเก่านี่ก็มา
อาจารย์กับไอ้อดีต
อันนี้ว่าจานเก่าอ่ะ
เอาใส่นี่พี่เอาเศษมาใส่นี่ จานเก่า
จานเก่าเราทำกินกันไปแล้วนะฮะอร่อย เราก็เลยจะทำจานใหม่
สวยงามตามท้องเรื่อง อ้าวพอเดี๋ยวจะเกินดีกรอบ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  นาทีนะครับ
โอ้ย
โดนกระทะมา
โดนกระทะร้อน
สวยงาม
สวยงามเชฟวินนะครับจากเสรีชนคนสร้างงาน เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช่รังผึ้งจริงๆตอนนี้รังผึ้งยังอยู่นะครับเราได้แกะรังผึ้ง
โอ้สวยมากเลย
เอาตัวอ่อนของรังผึ้งไปทำไข่เจียวจริงๆนะครับ
กำลังหอมเลย
อร่อยครับเพราะผมกินไปแล้ว เลยขอซ้ำอีกรอบหนึ่ง โอเคขอบคุณครับ
สุดยอดแห่งปีแหละ